ถ้าซื้อคู่กันน่ะราคาจะถูกลงนะพี่ นะคะ ซื้อคู่กันราคาจะถูกลง ขนมถุงนั้น ที่พูดตัดไป พี่ตัดอยู่ด้านหลัง พี่โก้ตัดเลย
ตั้งนี้ได้ไหม
รีวายใช่ปะ
อืม
โอเคใช่
We were good, we were gold,
หนึ่งร้อยพี ซี เอส
kind of dream that can't be. We were right till we weren't. Built a home and watched it. Mm, I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie.
เรื่อยๆนะ คะพี่เรื่อยๆนะ เยอะมากหลายรายการอยากจะมาแบบรีวิวให้ ชม
But then remembered I, I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Cherry red, match the roses that you left. No remorse, no regret. I forget every word you said. Ooh, I didn't wanna leave you. I
ป้ายไปไหนละ ปลิว นี่เลยพี่ Lady Levi ค่ะ Lady Levi ถ้าเป็น Levi ของผู้หญิงนะคะเดี๋ยวเก็บป้ายก่อนเดี๋ยวปลิว เดี๋ยวปลิว ถ้าเป็น Levi ของผู้หญิงนะคะพี่จะไม่ได้ขาย จะไม่ได้ขายรีวายแยกนะคะถ้าเป็นรีวายล้วนนะ จะขายคู่กับลีก็คือรีวายหนึ่งกระสอบลีหนึ่งกระสอบซื้อคู่กันถ้าซื้อคู่กันก็จะลดให้อีกห้าร้อยนะคะ ซื้อคู่กันลีพี่สามารถซื้อแยกได้แต่รีวายพี่ซื้อแยกไม่ได้นะคะลีพี่ซื้อแยกได้ พี่ต้องการลีหนึ่งกระสอบซื้อแยกได้เลยไม่เป็นไร แต่รีวายพี่ซื้อแยกไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าลีมันมาเยอะกว่ารีวายค่ะอย่างเหมือน อันเนี้ยป้ายเนี้ย Five Star เนี่ย รีวายเนี่ยมีมายี่สิบ ถ้าจะยี่สิบนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะมีมายี่สิบ แต่ว่าลีเนี่ยมีสามสิบแปด ซึ่งเราไม่สามารถแยกขายรีวายแยกได้นะคะเราต้องขายคู่กันรีวายหนึ่งกระสอบลีหนึ่งกระสอบ ส่วนลีเนี่ยพี่ซื้อแยกได้เพราะว่าลีมันมาเยอะถูกไหมคะ โอเค เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกัน แต่ถ้าป้ายไหนนะคะถ้ารหัสไหนป้ายไหนที่แบบ มีแต่รีวายอย่างเดียวไม่มีลีมาเลยเราก็จะขายรีวายอย่างเดียวนะคะไม่ได้ขายคู่แต่ถ้าป้ายไหนที่มันเข้ามาคู่กันเราต้องขายคู่กันนะคะลูกค้าแยกกันไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็น คู่กรรมกัน <laughs> มันเป็นโกโบริกันเนาะพี่เนาะอ๋อโอเคกระสอบหนึ่งร้อย พี เซ ก็คือประมาณหนึ่งร้อยตัวรีดค่าบริการกระสอบละสามร้อยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูงานในกระสอบไปพร้อมๆกัน เรามาดูงานในกระสอบไปพร้อมกัน นี่เห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหมคะ แป๊บหนึ่งนะพี่นะ กล้องยังไม่มา <laughs> ใครสนใจรหัสนี้นะคะใครสนใจรหัสนี้แคปหน้าจอทักแชทได้เลยโอเคเห็นเต็ม รีวายล้วนๆเลยพี่อันนี้นะคะรีวายล้วนๆเลยโอ้โห เข้มมาก เข้มมากเลยอ่ะ โอ้เข้มอ่ะ เข้มมากเลยพี่ดูดิ เข้มมาก เข้มมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดรีวายให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดรีให้ต่อนะคะเปิดรีวายให้ก่อน แล้วเดี๋ยวเปิดรีต่อ หุย เข้มมาก จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยป้ายเนี้ยเปิดหลายรอบแล้วเหมือนกัน <laughs> จะดีใจอะไรนักหนาเนี่ยเออเปิดหลายรอบแล้วพี่จ๋าเพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้มาเปิดไลฟ์อะไรประมาณนี้นะคะอาจจะไม่ได้มาเปิดไลฟ์เปิดรีวิวให้ชมนะคะแต่งานลูกค้าเปิดรีดอ่ะมีบ่อยค่ะรหัสนี้นะคะ ลูกค้าเปิดรีดลูกค้าตัดหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยพี่บ่อยเลยนะคะรหัสนี้ อืม ทรงก็จะรวมกันนะคะรีวายเนี่ยรวมทรงกันนะพี่นะขาเดฟขากระบอกตรงกระบอกเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ขายง่ายรีวาย คือ ทุกคนรู้จักนะคะ บูรู้จักโลกรู้จัก ลูกค้ารู้จักทุกคนรู้จักไม่มีใครไม่รู้จักรีวาย ทุกคนรู้จักเนาะแม่ปูยังรู้จักเลย อ่ะก็ได้ไซส์ดีนะคะได้ไซส์ได้ทรงดีนะพี่นะ ใครอยากได้สอบนี้แจ้งได้พี่ ใครอยากได้สอบใหม่แคปทักแชทมาเลย ถ้าเป็นรีวายผู้หญิงจะขายคู่กับลีนะคะขายคู่กัน ลูกค้าจะไม่สามารถแยกซื้อแยกได้ <coughs> ไซส์ใช้ได้เลยสวยงาม ขาเดฟๆเลยพี่ขาเดฟๆเลยดูดิ เดฟเลยค่ะ ไซส์สวย เปิดแบบไหนได้แบบนั้นพี่ รีดกระสอบละสามร้อยบาท พี่ก็ไม่ต้องเสียเวลา ทำของทำผ้าเนาะ นี่ รีดกระสอบสามร้อย อ๋อไซส์ดีอ่ะ ไซส์งาม เนี่ย สวยเลยอ่ะงามแจ่ม ไซส์สวยสวย ออกป้ายใหญ่เยอะอยู่นะ จะได้แบบขาเดฟๆอ่ะขาเดฟๆ โอ้ยไซส์ดีจังเลย ไซส์ดีไซส์ดีสามสองขาเดฟพี่ดูดิ เข้มสะอาด เข้มสะอาดมาก เข้มมากสวยมากเลย โอ้ยออกแต่ทรง skinny อ่ะ skinny เดฟเดฟพี่ดูเดฟมาก เดฟจริงอะเนี่ย ดูดิ ออกแต่แบบเดฟเดฟเดฟอ่ะ อ่ะขาเดฟเดฟอ่ะออกขาเดฟเดฟอ่ะ นะ ไซส์โอเคอ่ะไซส์โอเคอ่ะประมาณเฉลี่ยประมาณยี่สิบหกจนถึงสักสามสี่อ่ะไซส์น่าขายมากเลยอ่ะ ไซส์น่าขายอ่ะดูดิ ไซส์น่าขายมากเลยพี่ โอ้ย สีสวย ลูกค้าเปิดรีดเยอะนะ รหัสเนี้ย ไปห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งของผู้หญิงด้วย ที่เป็นแบบทรง slim ค่ะกระบอกเล็กอะห้าหนึ่งหนึ่งอะ ห้าหนึ่งหนึ่ง เฮ้ยสวยจัง อุ้ยสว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 ย พี่ดูทรงนี่ เดฟมากอะทรง skinny จริงๆนะ skinny เดฟจริงๆนะ นี่งานป้ายใหญ่พี่งานป้ายใหญ่ slim ป้ายใหญ่ เดี๋ยวเปิดรีวายเสร็จแล้วเดี๋ยวเปิดรีให้ดูด้วย กระบอกนะคะกระบอกเอวสูง กระบอกเอวสูง สวยสวย คือถ้าลูกค้าอยากรู้ว่างานตัวไหนสวยงานรหัสไหนเปิดออกมาแล้วสวยนะคะพี่ ถามคนรีดได้เลย เพราะน้องคนที่เปิดงานรีดลูกค้าเนี่ยนะ จะตอบได้หมดเลย งานรหัสนี้สวยรหัสนี้สวยเพราะเขาเปิดรีดเขาเห็นงานกันแบบบ่อยอะเห็นกันเยอะอะ คือรหัสนี้น้องๆเปิดรีดเยอะมากเลยพี่ ปัวเพิ่งเปิดรีวิว ปัวเพิ่งมาเปิดแบบเนี้ยเพิ่งเห็นกับลูกค้านี่แหละครั้งแรก แต่น้องคนที่เขารีดเนี่ยเขาเห็นกันจนเบื่อละ เขาเห็นกันจนแบบว่า ชินแล้วอะ คือบางทีเขาก็ตัดรีดเลยไงไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายรีวิวอะไรเงี้ย เนี่ยทรงสวยอ่ะผ้าสวยด้วยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ deadstock จ้ะ deadstock ค่ะพี่โอ้ยมาอือพี่จ๋าพี่ไปเอาอันนี้ออกเองนะ การขโมย ไปเอาออกเองนะ อ่ะมาพร้อมแท็กมาเลยอ่ะ ป้ายอยู่ครบเลยอ่ะดูดินี่เวลาเวลาเรารีดเนี่ยเราไม่ดึงออกนะคะพวกนี้เราไม่ดึงออกนะเนี่ยเราไม่ดึงออกนะคะ เนี่ย คือลูกค้าก็จะได้ใบแบบนี้เลย ใครชอบสอบนี้แจ้งได้พี่แจ้งได้ แต่ต้องซื้อคู่รีนะคะไม่ไม่ได้ขายรีวายแยกต้องซื้อคู่รี รีวายหนึ่งกระสอบรีหนึ่งกระสอบ แต่ถ้าพี่ ซื้อรีวายรีแรงเลอร์ก่อนหน้านี้ที่เราเปิดไลฟ์อ่ะอันนั้นอ่ะจัดไม่ได้เลยค่ะไม่ต้องซื้อคู่กับอะไรเพราะนั้นมันเป็นกระสอบแบบมาเดี่ยวๆโดดๆนะคะ ไซส์ได้สวยค่ะ ไซส์โอเคสวยไม่ใหญ่ ไม่เล็ก ไซส์หน้าขาย สามสิบ สามสอง สามสี่มีมีเยอะเลย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามีอยู่แล้วนะคะแล้วได้ทรง slim ที่เป็นขากระบอกเล็ก slim กระบอกเล็กนะคะเนี่ยทรง slim นะคะ แล้วเป็นทรงเอวสูงด้วย เนี่ยพี่ดูเป้านะคะดูเป้ากางเกงเป้ายาวจริง เห็นไหมเป้ายาวจริงแล้วขาเดฟจริง อืม เดฟจริงยาวจริงค่ะ ได้เลยอะ ผ้าสะอาดอยู่นะเนี่ยโอเคอ่ะ อุ้ยสะอาดมากเลย รีดพี่รีดอย่างเดียวก็สวยแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเยอะ รีดอย่างเดียวพี่สวยแล้ว ดูดิ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมี ไซส์ดีพี่ไซส์หน้าขายไซส์หน้าขาย ไซส์หน้าขาย เข้มๆเลยนะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่ขายงานตัวนี้อยู่ ใครที่ขายงานตัวนี้แล้วก็ใครที่กำลังลังเลตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยรีวาย ผู้หญิงเนี่ยปูมีหลายป้ายใช่ไหมกำลังแบบเอ้ยลังเลอยู่ว่า จะเอาป้ายไหนดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะลองดูค่ะ จริงๆแล้วรีวายผู้หญิงเนี่ยปูก็ไม่ค่อยได้มาเปิดรีวิวเท่าไหร่นะแต่งานลูกค้าให้รีดอยู่มีประจำนะคะมีตลอดแต่อาจจะไม่ค่อยได้มาเปิดมีเปิดแค่บางป้ายเอง จำไม่ผิดอ่ะ มีเปิดอะไรมีเปิดแชมป์ มีเปิดอะไรอีกอะ แค่นั้นอะแล้วก็อันเนี้ย <laughs> เพราะว่าที่เหลือก็น้องเขาตัดแล้วก็รีดเลยตัดแล้วก็รีดเลยอะไรเงี้ย ไม่ได้เปิดเลยอะ เอวสูงอะสวยอะ ผ้าแน่นมาก ผ้าแน่นเลยอะสวยเต็มพี่เต็ม เต็มสวยงาม แล้วมันเป็นทรงไอ้นี่ออกดีอ่ะเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้อ่ะเนี่ยเป็นแบบ slim fit อ่ะคือเอวสูงขาเดบเดบอ่ะ เอวสูงขาเดบเดบ พันกันมาซะไม่รู้จะแกะตรงไหนก่อนดี ดีนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีตำหนินะ ผ้าถือว่าสวยอะ่ะ โอเคอยู่ ป้ายใหญ่ๆค่ะ ใครชอบรีวายนะคะ หรือไม่ก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ้ยอยากจะเห็นแบบ ป้ายอื่นนะคะนี่เลยวันนี้เปิดไฟสตาร์ให้ดู แคปแล้วทักแชทได้เลยพี่ซื้อคู่เนี่ยราคาลดให้อีกพี่ลดอีกห้าร้อย เอวสูงมากเลยอ่ะดูดิทรงสลิมเอวสูง สวยสวยสวย ซิปใช้ได้หมดเลยพี่นี่ปูก็รูดซิปทุกตัวนะอยากอยากรู้ว่าเออซิปเขาโอเคไหมอะไรเงี้ยนะ ใช้ได้หมดนะ ตูดเป้าก็คือโอเคนะ ไม่มีบาง เป้าก็ ยาวๆอยู่นะออกแนวแบบ เอวกลางเอวสูงอะไรเงี้ย โอ้สวยอ่ะสวยอ่ะ ใครชอบนะคะลูกค้าขา รหัสนี้ ทักเลยทักเลย เนี่ยใหญ่สุดเจอตัวเดียวเองพี่ เอล สามหก ที่เหลือคือแบบว่า สามสิบ สามสองยี่สิบแปดสามสิบสามสองคือเป็นไซส์แบบวัยรุ่นอ๋อ ยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่อะไรเงี้ยเดฟเดฟ แล้วออกเข้มเข้ม ออกเข้มเข้มอ่ะ น่ะ สักครู่นะคะเดี๋ยวปูขออนุญาตเอาแมสแป๊บหนึ่งนะคะ ก็แมสในกระเป๋าให้ปูหน่อยดิ อันนั้นก็ได้ เนี่ยมาละ ถ้าเริ่มเปิดหลายกระสอบแล้วก็จะเริ่มมีอาการแล้วค่ะ คันจมูก <laughs> แต่พอเวลาใส่แมสแล้วมันพูดไม่ค่อยถนัดอ่ะ นี่โอ้ยสวยพี่จ๋าสวยใช้ได้ใช้ได้ โอ้ ใครสนใจแจ้งเลยนะคะรหัสนี้ สีออกเข้มๆมากดูดิ เข้มมากเลย พี่ดูดิ เข้มเดฟมากอ่ะ เข้มมากเดฟมากเลยพี่ ออกขาเดฟเยอะนะ ออกขาเดฟเยอะเลยอ่ะ นะดูดิ เนี่ยเดฟ เดฟแล้วก็เข้มอ่ะ โอ้ดูดิเดฟเดฟทั้งนั้นเลยอ่ะผ้าเต็มมากผ้าแน่นมากเลยพี่ เนี่ยผ้าแน่นมากเลย ผ้าแน่นเลยอ่ะ เนี่ยออกเดฟๆเนาะตูดอะไรต่างๆก็คือแบบ โอเคอ่ะเต็มอ่ะ ใครอยากได้นะคะแคปทักแชทได้เลยพี่จ๋าแคปให้ติดปักหมุดนะหรือไม่ก็แคปป้ายก็ได้นะคะแคปป้ายก็ได้เดี๋ยวปุ๊จะยกป้ายให้ดูอีกทีหนึ่ง แคปได้ สวยรหัสนี้สวยโอ้ยชอบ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 ใช้ดีใช้ดี ใช้ดีอ่ะใช้สวยให้สวย แป๊บหนึ่งนะคะ กำลังขอหาตำแหน่งก่อนมันพันกันอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ ใครอยากได้งานตัวไหนแจ้งแอดมินได้เลยนะคะแจ้งแอดมินได้เลย กระสอบมีเยอะหลากหลายพี่บางอย่างก็ไม่ได้เปิดไลฟ์ เปิดไม่ทันพี่จ๋าเปิดไม่ทัน บางอย่างก็ไม่ได้เปิดจริงๆเปิดไม่ทัน เพราะว่าของมันเข้ามาบางทีก็เยอะมากพี่ แล้ว บางอย่างเนี่ยพอมาถึงน้องเขาก็ขายหมดเลย เนี่ยไซส์ไซส์แบบสามหกเนี่ยพี่มีน้อยนะ ได้ไซส์สวยอ่ะได้ไซส์สวย ได้ไซส์ดีอ่ะ ชอบตรงที่ว่าเป้าตูดไม่บางเลยอ่ะ ได้แบบงานเต็มอ่ะ งานเขาเต็มดีค่ะ ออกเป็นทรงแบบขาเดฟนะคะ ขา กระบอกตรงกระบอกเล็กนะคะ bootcut มีบ้างค่ะแต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก อาจจะแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะตรงนี้ก็ตอบไม่ได้ แต่กระสอบนี้ที่เปิดก็ งานมาล็อตเดียวกันบัวไม่แตกต่างกันอะ เพราะก่อนหน้านี้น้องๆเปิดรหัสนี้น้องก็บอกทุกคนเลยว่ารหัสนี้สวย โอ้ยเข้มมากเลย ขาก็บอกอ่ะสวยจัง โอ้กระบอกอ่ะพี่ดูดิ สวยเข้มมากเลยอ่ะเข้มเข้มสวย สวยแล้วก็เข้ม ใครอยากได้รหัสนี้นะคะแล้วก็ต้องการให้รีดนะคะที่แจ้งน้องได้เลยนะ ทักแชทบอกน้องได้เลย งานดีนะคะไม่ค่อยมีขาดไม่ค่อยมีเสีย เปิดมาแล้วก็ขายได้หมด อืม รีวายล้วนๆรีวายล้วนๆ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการมาหน้าร้านนะคะพี่เปิด Google Map พิมพ์ชื่อร้านได้เลยนะคะภูษิตาชื่อตามด้านหลังป้ายได้เลย นะคะจะปักหมุด location ที่ใหม่เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือไม่ก็ search ซอยบางปลายี่สิบทับหนึ่งก็ได้ตลาดบางพลีซิตี้ก็ได้ได้หมดเลยค่ะ อ่าปากทางเข้าจะเป็นตลาดบางพลีซิตี้ค่ะ อยู่ก่อนถึงวัด เอ้ยอยู่เลยวัดหลวงพ่อโตมาค่ะอยู่เลยวัดหลวงพ่อโตมา อยู่เลยวัดหลวงพ่อโตมา ก่อนถึงตลาดนัดเรือบินพี่ อ่า สวยนะ เป็นไงแจม